cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino โมดูลไฟ LED RGB WS สองแปดหนึ่งสอง บี แปดดวงพร้อมสัญญาณเสียง บัซเซอร์ Active Buzzer กันนะครับตัวนี้เขาก็จะเป็นโมดูลนะเป็นโมดูลไฟ LED จำนวน แปด ดวง แล้วก็จะมีตัว บัซเซอร์อยู่ตรงกลาง เราสามารถใช้งานเป็นตัว บัซเซอร์กำหนดสีของเขาได้นะ เนื่องจากว่าตัวหลอดของเขาทั้ง แปด ดวงเลยนะฮะจะเป็นไฟ RGB เนาะเราสามารถกำหนดเล่นสีของเขาได้พร้อมทั้งสามารถใช้งานเสียง บัซเซอร์ไปในตัวได้นั่นเองนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันเนาะเริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะฮะผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความสอนใช้งาน Arduino โมดูลไฟ LED RGB WS สองแปดหนึ่งสอง บี แปด ดวง พร้อมสัญญาณเสียง บัซเซอร์ Active Buzzer ตัวนี้นะฮะ บัซเซอร์ทำงานใน Active High เนาะต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อยนะฮะผู้ใช้งานจะพบกับลิงก์หนึ่งลิงก์นะฮะซึ่งเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ Library ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกมายังลิงก์ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ Library มาฝากเอาไว้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปที่ปุ่มดาวน์โหลดที่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะฮะเพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ Library เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้ว ให้ผู้ใช้งานเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้ แต่ว่าถ้าผู้ใช้งานท่านไหนที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองตั้งค่าปลายทางของการดาวน์โหลดไว้ที่โฟลเดอร์ไหนเนี่ย ในกรณีที่ผู้ใช้งานใช้เป็นเบราว์เซอร์ Chrome เหมือนกับในวิดีโอนี้นะฮะ ให้ผู้ใช้งานเลือกไปที่ไอคอนรูปดาวน์โหลดที่ด้านหลังตรงนี้กดที่เข้าไป เขาจะปรากฏชื่อไฟล์ที่ผู้ใช้งานทำการดาวน์โหลดไว้เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมา จากนั้นเลือกไปที่ไอคอนรูปโฟลเดอร์ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ฮะกดที่เข้าไป เขาจะพาผู้ใช้งานเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้นั่นเอง เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้แล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับไฟล์หนึ่งไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์มาได้เลยนะครับสำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่ต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือว่า WinZip ไว้ในเครื่องก่อนครับก็ถ้าทำการติดตั้งโปรแกรมหรือว่า WinZip ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการแยกไฟล์มาได้เลย เมื่อทำการแยกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้โฟลเดอร์มาหนึ่งโฟลเดอร์แบบนี้ ซึ่งจะเป็นโฟลเดอร์ Library นั่นเอง ต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการ Copy หรือ Cut โฟลเดอร์นี้จะเป็น Copy หรือว่า Cut ก็ได้นะ และนำไปไว้ใน Document เข้าไปในโฟลเดอร์ Arduino และเข้าไปในโฟลเดอร์ Libraries เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ Libraries แล้วให้ผู้ใช้งานทำการวางตัวโฟลเดอร์ Library นั้นลงไป ภาพรวมจะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการย้อนกลับเข้าไปในหน้าบทความอีกครั้งหนึ่ง เมื่อทำการย้อนกลับเข้ามาในหน้าบทความแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างฮะจนไปถึงข้อที่ ห้า ผู้ใช้งานจะพบโค้ดตัวอย่างอีกหนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Port และทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino ยู เอ็น โอ อาร์ สาม นะฮะเลือกเป็น Arduino ยู เอ็น โอ จากนั้นทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนและเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกันจากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จจะมีข้อความด้านล่าง loading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้ และจะเห็นได้ว่าในขณะนี้ตัวโมดูลไฟ LED RGB ของเราก็จะติดทำงานขึ้นมา พร้อมกับจะมีเสียง buzzer ติดตามจังหวะที่เรากำหนดไว้ในโค้ดขึ้นมา จริงๆเสียงมันดังกว่านี้แต่ว่าผมทำการปิดช่องเสียงของเขาไว้เฉยๆนะ เดี๋ยวลองเปิดแง้มๆ อ่าขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับว่าเสียงมันดังจะฟังผมอธิบายไม่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายในส่วนของโค้ดกัน อันนี้เรากำหนดให้ อ่า อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นช่วงหลังแล้ว เดี๋ยวช่วงเรื่องเดี๋ยวอธิบายช่วงแรกก่อน ช่วงแรกสีจะติดขึ้นมาไล่ทีละสีแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ อ่า แล้วทุกครั้งที่สีติดขึ้นมาเขาจะมีเสียงสัญญาณดังขึ้นหนึ่งครั้ง อันนี้ในกรณีที่เสียงดับนี้จะเป็นช่วงท้ายนะ จะ หลอดไฟ แอล อี ดี จะดับลงพร้อมกับจะมีเสียง buzzer สองครั้ง อ่า นั่นคือในกรณีอย่างหลัง อันนี้เป็นกรณีแรก ไฟ อ่า นี่ไฟดับ อ่า เสียง buzzer สองครั้ง ไฟติด buzzer ติดหนึ่งครั้ง โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของโค้ดกัน ในส่วนของโค้ดนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายตั้งแต่ด้านบนนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของการควบคุมนะ ขาควบคุมอยู่ที่ขาเจ็ดอันนี้เป็นควบคุมในส่วนของหลอดไฟ แอล อี ดี ประมาณ num แอล อี ดี เอส ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือจำนวนของหลอดไฟ แอล อี ดี ที่เราต้องการที่จะควบคุมเขานั่นเอง นะครับ ก็คือเรียงไปตั้งแต่ศูนย์จนไปถึงเบอร์เจ็ดทำไมถึงเป็นศูนย์ถึงเจ็ด อันนี้ถ้าคนที่เคยเขียนโปรแกรมมาจะรู้ดีนะครับว่าการนับเลขของ วงจรไฟฟ้าของการเขียนโค้ดนี้จะเริ่มจากศูนย์นะไม่ใช่เริ่มจากหนึ่ง นะครับก็เป็นศูนย์จนไปถึงเจ็ดนะ ต่อมานี่เป็นควบคุม buzzer อยู่ที่ขาสองพวกนี้ไม่เกี่ยวไม่ต้องยุ่งนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านล่างนี่เลย อ่ะ แอล อี ดี เบอร์ไหนเบอร์ศูนย์คือหลอดแรกกำหนดให้ อ่า color C R G B นี่คือ color R G B นะครับ C color R red G green B blue นะครับเราก็กำหนดไป อ่าสองห้าห้านี่คือจำนวนเต็ม นะครับ สองห้าห้าในส่วนนี้คือตัว R ตัวเดียวเลยคือ red ก็คือหลอดแรกของเขาจะเป็นสีแดงอ่ะกำลังมาอ่าหลอดแรกจะเป็นสีแดงหลอดที่สองมาจะเป็นสีเขียว สีน้ำเงินไล่ไปแบบนี้แล้วก็เริ่มมาผสมสีกัน อ่าแบบนี้นะครับ กำหนดไปแบบนี้เรื่อยๆนะ อันนี้เป็นการกำหนดอันนี้เป็นการกำหนดสีผู้ใช้ผู้ใช้งานสามารถกำหนดสีเองได้นะแต่ศูนย์จนไปถึงสองร้อยห้าสิบห้าสามารถเล่นสีได้เลยนะตามที่ต้องการนะครับต่อมาด้านล่างนี้เรากำหนดให้ buzzer ทำงานใน Active High เนาะทำงานขึ้นมาห้า ห้าสิบ millisec ห้าสิบ millisec ก็ประมาณ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า หรือเปล่า อ่าประมาณ ศูนย์จุดห้า วินาที ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ผมไม่แน่ใจแต่ว่าฟังจากเสียงน่าจะเป็น ศูนย์จุดห้า วินาทีเนาะอ่าจะดังขึ้นมา ศูนย์จุดห้า วินาทีแล้วก็ดับลงไปแบบนี้สลับกันไปแล้วก็มี delay ก่อนที่จะให้หลอดไฟ แอล อี ดี สีอื่นติดขึ้นมาเนี่ยประมาณ ครึ่งวินาที นะครับอ่านี่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถูกละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วอันนี้ก็ ศูนย์จุดห้า เอออันนี้ก็ทำการเล่นสีไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็พอมาถึงอ่านี่เป็นช่วงปิดช่วงเก็บเฉดสีเนาะ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์คืออะไร ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์คือสีดำนะถ้าตามหลักสีเขาจะเป็นสีดำถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของวงจรไฟฟ้า นะครับก็จะเป็นการที่ปิดการใช้งานหลอดไฟนั้นๆเองคือจะไม่เกิดสีขึ้น ศูนย์ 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 คือ ไม่มีสีนั่นเองนะเป็นสีว่างเปล่าเนาะ เห็นเลยว่า แอล อี ดี จะดังติดสลับกันสองครั้งติดๆติดๆแบบนี้ไปเรื่อยนะฮะแล้วสีขาวอ่ะสีขาวคืออะไรสีขาวนะสีขาวจะเป็น สองห้าห้า นะ มันจะเป็นสองห้าห้าทั้งหมดนะครับสองห้าห้า สองห้าห้า สองห้าห้าแบบนี้ อ่า เป็นแบบนี้นะครับผู้ใช้งานก็สามารถนำไปประยุกต์การใช้งานได้จะให้ buzzer ติดทีหลังหลังจากที่ อ่าหลอดไฟ แอล อี ดี ติดขึ้นมาแล้วก็ได้ติดขึ้นมาแบบทั้งหมดพร้อมกันเลยก็ได้แล้ว buzzer ค่อยทำงานก็ได้เหมือนกันอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้งานจะนำไปออกแบบยังไงนะครับ นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ